สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมนะคะ หรือใครที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ อาจารย์ณรีก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องดูดวงน้องใหม่ของอาจารย์นะคะ ตอนนี้ก็ 3,000 คนแล้วนะคะ สำหรับยอดคนติดตาม ก็ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็รบกวนกดเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่และ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ทีนี้จะขอดูให้กับคนมีคู่ก่อนนะคะ ขอพลังงานไพ่นะคะ 3 ใบ Pride นะคะ Sadness เกิดอะไรขึ้นเอ่ย Sexual Arts นะคะ มาอีกแล้วนะคะ อาจารย์ว่าอาจารย์สับไพ่เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> เมื่อกี้คนโสดก็ได้ตัวนี้นะคะ แสดงว่ามันเป็นเสน่ห์ของชาว ราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้จริงๆนะคะ เป็น Sex Appeal ของคุณนะคะ คุณดูมีเสน่ห์ คุณแบบดูแบบ คือแบบว่าดูมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าเข้าใกล้ น่าหลงใหลนะคะ มีเสน่ห์ทางเพศนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์ตรงนี้นะคะ ภายใต้ความที่แบบดูเข้มแข็งนะคะ เหมือนดูแบบเป็นคนแบบ แข็งทั้งนอกนะคะ <laughs> แข็งทั้งในนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของ เซ็กหรืออะไรตรงนี้นะคะ กลับมีความอ่อนโยนนะคะ กลับมีความรู้สึกอยากให้แบบว่า มันเป็นศิลปะ มันเป็นท่วงทำนอง เป็นจังหวะที่สอดคล้องกันไปด้วยกันนะคะ มีความสุขไปด้วยกันนะคะ อันนี้ต้องขออนุญาตแปลติดเรทนิดนึงนะคะ เริ่ม <laughs> แอบรู้สึกเขินๆนิดนึงนะคะ เอาไปอันอื่นดีกว่านะคะ มันมีความเศร้าอะไรบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่นะคะ Pride นะคะ มันมีความเขาเรียกอะไรอ่ะ หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็เลยทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันหรือเปล่า นะคะ เพราะนั้นพลังของไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวอาจารย์ณรีจะขอดูนะคะ อีกนิดนึงนะคะว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ของ ชาวราศีสิงห์ที่มีคู่ในเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจารย์จะขอไพ่ทั้งหมด 5 ใบนะคะ มาดูกันนะคะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง สี่ดาบจริงด้วยนะคะ เกิดอะไรขึ้น 10ไม้เท้า ราชินีดาบและ 5ดาบ อ๋อ แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ มันมีความเหน็ดเหนื่อยอะนะคะ มันมีความเศร้านะคะ เหน็ดเหนื่อยจากการประคองความรัก เหน็ดเหนื่อยจากการทำมาหากิน การทำธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ มีใครที่เหมือน ต้องถูกตกงานอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ มีปัญหาเศรษฐกิจอะไรในครอบครัวด้วยไหมนะคะ ปัญหาหนี้สิน ปัญหาภาระอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ทางครอบครัวที่คุณมีคู่อยู่กัน2คนหรือพ่อแม่ลูกนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวกำเนิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายนะคะ ที่ต้องช่วยเหลือจุนเจือแล้วก็มันก็หนักมันก็กระเทือนถึงความสัมพันธ์อะไรตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น มันมีเขาเรียกว่าอาจารย์เห็นในเรื่องของชาวราศีสิงห์นี่คือทำงานหนักมากๆนะคะ แล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เหมือนท้อนะคะ ต้องถึงก็หยุดมาพักอกพักใจนะคะ หรือการที่คุณ อาจจะต้องว่างงานนะคะ มาช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเหมือนคิดอะไรขึ้นมาได้ก็ได้ นะคะ ความมีทิฏฐิมานะนะคะ ความดื้อรั้นดันทุลังนะคะ ตัวเนี้ยเลยนะคะ พรายที่ไพ่ขึ้นมาตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ย เหมือนกับที่อาจารย์ได้พูดไปนะคะ แข็งทั้งนอก แข็งทั้งในนะ เพราะฉะนั้น เหมือนบางทีพูดคำไหนคำนั้นน่ะ แล้วก็มันทำให้ อาจจะทำให้อีกฝ่ายนึงนะคะ เขา ถ้าเขาเป็นคนอ่อนไหวอยู่แล้ว เขาก็ยิ่งเสียใจหนักมากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะคะ แต่ ในเดือนกันยายนมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นไปได้ทั้งร้ายแล้วก็ดี แต่ส่วนใหญ่เนี่ย กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยนำมานะคะ มันน่าจะนำสิ่งดีๆขึ้นมานะคะ เช่นในเรื่องของคุณที่อาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ ก็ มีปัญหาแล้วมันจบกับปัญหาแล้วมันทำให้คุณเกิดความคิดนะคะ เกิดความเข้าใจอะไรซึ่งกันและกันใหม่นะคะ เกิดความรู้สึกเหมือนเข้าใจอะนะคะ <coughs> เข้าใจในเรื่องของ โชคชะตาเรื่องของเวรกรรมเรื่องของอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ การรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่สี่ดาบเนี่ยเข้าใจว่าบางทีช่วงชีวิตของเราเนี่ยมันต้องเจออุปสรรคนะคะ มันต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหา นะคะ หรือเป็นในเรื่องของ การว่างงาน นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นการว่างงานแล้วก็ อาจจะได้รับโอกาสที่เป็นงานใหม่ หรือชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะ คือเริ่มงานเริ่มกิจการอะไรที่ตัวเองทำได้ หรือทำกับครอบครัวนะคะ อาจจะทำกับคนรักหรืออะไรก็ได้ นะ นั้นอาจจะเป็นการพยายามครั้งใหญ่นะคะ ในการที่เริ่ม สร้างงานใหม่ของตัวเองด้วยก็ได้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ย อาจจะต้องปรับความเข้าใจกันเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูต่อให้นะคะ แล้วทางฝั่งของ คู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะ อาจารย์ขอ5ใบเหมือนกันนะคะ มาดูซิว่า ฝั่งคู่ของคุณ เป็นยังไงรู้สึกยังไงนะคะ มี5ไม้เท้าอ่ะ เขาแบบเหมือนขัดแย้งนะคะ ฮีโร่แฟนมีความขัดแย้งกันจริงๆในครอบครัวนะคะ <laughs> บางทีเหมือนเขาใช้ความแบบมีเหตุผลใช้ธรรมะเข้ามาข่มนะคะ แฟนของคุณเนี่ยดูเหมือนเขาใจเย็นนะคะ เป็นเดอะสตาร์เนี่ย มาดูต่อนิดนึงนะคะ โอ้ยใจเย็นแต่ว่าอ่อนไหวนะ อ่อนไหวคิดมากกำลังมีความทุกข์อยู่เลยนะคะ เป็น The Moon นะคะ เหมือนภายนอกอ่ะไม่แสดงออกหรอกนะคะ ว่าแบบเสียใจแต่ภายในอ่ะเจ็บหนักมากอ่ะ อ๋อสงสารเขานะคะ ชาวราศีสิงห์ <laughs> คือมันแบบเป็นลักษณะน้ำตาตกในอ่ะ นะคะ ยิ่งถ้าเขาเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ แล้ว The Moon ขึ้นมานะ ถ้าเกิด คู่ของชาวราศีสิงห์แล้วชาวราศีสิงห์เป็นผู้ชายเนาะ แล้วเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยมันอ่อนไหวนะคะ มันอ่อนไหว แต่จริงๆแฟนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าดูแลครอบครัวได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่สร้างความผูกพัน สร้างความรักให้กับครอบครัว นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ แฟนของคุณบางทีเหมือนแบบ มีทั้ง Hierophant นะคะ มีทั้ง Nine of Pentacles 9 เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่สังฆราช บางทีเหมือนเขาอยากหลบมุมไป สงบจิตสงบใจนะคะ บางทีเขาไม่อยากปะทะนะคะ เขาไม่อยากขัดแย้งกับคุณแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าพื้นนิสัยของเขาเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่ ชอบอะไรที่มันแบบมีความสงบสุขร่มเย็นนะคะ ไม่ชอบอะไรที่เป็นการปะทะขัดแย้งอะไรเท่าไหร่นะคะ อาจารย์ขอมาดู บทสรุปนะคะ แล้วจะเป็นยังไงนะคะ จะ มีทางแก้ไขหรืออะไรไหมนะคะ 3ใบน่าจะไม่พอนะคะ อาจารย์ขอ5ใบเหมือนกันนะคะ นะคะว่าในเดือนกันยายนนี้ บทสรุปจะเป็นยังไง Queen of Wands นะคะ ราชินีไม้เท้า แปลกมากเลยนะคะ เมื่อกี้คนโสดก็ขึ้นใบนี้นะ Temperance นะคะ Page of Pentacles ทำไมยังอยู่ติดกันอีกนะคะ อาจารย์ว่าอาจารย์สับ <laughs> เยอะมากเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะมาดูกัน เดี๋ยวนะ อาจารย์ขอ5ใบ อ่ะ ขาดใบหนึ่ง Happiness ค่ะ ดีงามมากนะคะ ที่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูก่อนนะคะ Passion นะคะ คุณสองคนเนี่ย พอขึ้นไพ่ใบนี้มาอาจารย์ดีใจนะ เพราะว่า มันยังมีความรักต่อกันนะคะ Passion นะคะ เป็นความรักที่เหมือน รัก แบบว่ายังไงอ่ะ มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่นะคะ มีเขาเรียกว่ามีความเสน่หาต่อกันนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วมันรวมถึงความผูกพันด้วยนะคะ มันเป็นความรักที่ไม่อยากแยกจากกันน่ะนะคะ ถึงจะมีปัญหาอะไรยังไงก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะประคองความรักตรงนี้ไว้ นะคะ ถามว่าจะมี คนที่ปล่อยมือจากกันไหม อาจารย์มองว่าพอ2เหรียญเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีก็ได้นะคะ แต่อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยนะคะ อาจจะแบบเป็นลักษณะแยกกันอยู่สักพักหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่สี่ดาบมันขึ้นมานะคะ มันอาจจะพยายามหาทางเลือกให้กับตัวเองนะคะ ทั้งคุณทั้งคู่ของคุณเนี่ย พอมีปัญหาเกิดขึ้นก็ เหมือนขอพักใจนะคะ ขอหาทางเลือกให้กับตัวเองนะคะ จริงๆน่าจะยังไม่อยากแบบแยกจากกัน ไม่อยากเลิกลากันหรอกนะคะ แต่ว่าชีวิตเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปพักกายพักใจเป็นการเยียวยาตัวเองนะคะ แล้วกลับมาเหมือนแบบเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แล้วระยะเวลาหรือเวลาที่ทำให้ห่างกันเนี่ย พอมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันไม่ได้ปะทะกันทางอารมณ์เนี่ย มันจะทำให้ความรู้สึกตรงนี้มันเย็นลงนะคะ เพราะฉะนั้นพอความรู้สึกแบบเศร้าเสียใจผิดหวังโกรธหรือว่าแบบน้อยใจ นะคะ ตรงนี้มันลดลงนะคะ อารมณ์ลดลง เหตุผลมันจะค่อยๆกลับมานะคะ แล้วมันก็เหมือนกับว่าใช้เวลานะคะ ในการรักษาตัวเองเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้น นะคะ เพราะนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ อาจจะมีการให้โอกาสกัน นะคะ ปรับตัวเข้าหากัน อาจารย์มองว่ามันเป็นทางที่ดีนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันมีความสุขนะคะ happiness เกิดขึ้นนะคะ เป็นไพ่ The Sun เกิดขึ้นกับความรักของคุณ เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณนะคะ Sexual Art เกิดขึ้นแล้วก็มี The Sun นะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกหรือเปล่านะคะ บางทีอาจจะแบบเหมือน ต้องอยู่ห่างกันนะคะ คิดถึงกันนะคะ อาจจะทำให้แบบว่า เรากลับมาแล้วเราก็แบบว่ามีความเสน่หาต่อกันมาก คิดถึงกันมากๆนะคะ ก็เลยแบบว่า น่าจะได้มีข่าวดีนะคะ เรื่องการตั้งครรภ์นะคะ ในเดือนนี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นเป็น The Sun ท้ายที่สุดนะคะ ความสุขสมหวัง ความรักในครอบครัวเนี่ยจะกลับมานะคะ จะกลับมาหลังจากที่ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีเรื่องที่เหมือนขัดแย้งกัน อาจจะมาจากเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรในครอบครัวที่มันแบบมีความแบบเห็นต่างนะคะ แต่คุณสองคนเนี่ยด้วย passion ด้วยความรักนะคะ ที่ยังมีต่อกันเนี่ย ก็จะทำให้ค่อยๆหาทางเลือกนะคะ แล้วกลับมาสร้างความสงบสุขความร่มเย็นนะคะ ให้กับครอบครัวของคุณนะคะ เป็นทั้ง The Star นะคะ เป็นทั้ง The Sun เลยนะ นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะ <laughs> จบลงด้วยดีนะคะ เริ่มต้นอาจจะแบบตกใจนิดหน่อยนะคะ อ่ะ ทีนี้อาจารย์ ไม่ดูต่อแล้วนะคะ ว่าจบดีแล้วนะคะ อาจารย์จะขอไปดูให้กับ ชาวราศีสิงห์นะคะ ที่ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน นะคะ มาดูกันว่าคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อาจารย์อยากจะใช้ไพ่ชุดเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ดูไปเลยนะคะว่า <laughs> จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ต้องสลับไพ่นิดนึงนะคะ กลัวแบบไปไปมาแล้วไพ่ติดกันนะคะ อาจารย์ขอพลัง3อย่างนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ ที่ ความสัมพันธ์ของเรายังไม่ชัดเจนนะคะ มันคลุมเครือเหลือเกิน มันเปิดเผยไม่ได้นะคะ ขึ้น status อะไรไม่ได้เลยนะคะ มาดูซิว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรคืบหน้าไหมนะคะ ไปที่1 Letting go Self love Healing นะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบเหมือนกับว่า คุณรู้สึกเหมือนอยาก อยากไปจากความรักตรงนี้แล้วหรือเปล่านะคะ มันเหนื่อยแล้วอะ มันเหมือนไม่ชัดเจนไม่คืบหน้า มันอยู่กับที่ มันแบบไม่พัฒนา มันอะไรหลายอย่างนะคะ ชีวิตคุณเนี่ยอยากที่จะไปต่อ นะคะ หัวใจคุณเรียกร้องว่ามันอยากที่จะไปต่อ มันไม่อยากจะจมปลัก มันไม่อยากจะอะไรอยู่กับตรงนี้แล้ว กับความไม่ชัดเจนตรงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานตรงนี้มันขึ้นมาว่า self love นะคะ เหมือนคุณกลับมารักตัวเองอะ คุณกลับมาเยียวยาจิตใจหัวใจของตัวเอง ที่ผ่านมาคุณอาจจะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากเลยนะคะ ทุ่มเทเขามาก แล้วก็ตัวคุณเนี่ยเหนื่อยเหลือเกิน ท้อเหลือเกิน ล้าเหลือเกินนะคะ จนคุณรู้สึกว่าปล่อยมันไปดีกว่า นะ ปล่อยมันไปนะคะ ถ้าความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ปล่อยมันไป หรือปล่อยให้มันเป็นไป ถ้ามันอยู่ได้แค่นี้ก็แค่นี้ ถ้าต้องจบแค่ตรงนี้ก็จบแค่ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณทำใจได้นะคะ พอคุณทำใจได้ปุ๊บตรงนี้เนี่ย นี่กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาให้อิสระ กลับมาสร้างความสดใส สร้างสีสันนะคะ ที่สวยงามให้กับชีวิตตัวเอง คุณอาจจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนผมทรงใหม่เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว แล้วดูดีขึ้น แล้วแบบดูน่ารักมากขึ้น เปิดตัวเองนะคะ ก้าวไปหา อะไรใหม่ๆ เห็นไหมคะ เป็นไพ่ที่ดีงามมากๆเลยนะคะ รักตัวเองแล้วก็เดินออกไปหาอะไรใหม่ๆ ที่เป็นแสงสว่างของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นมันผ่านช่วงเวลาที่เยียวยาหัวใจตัวเองแล้วคุณเนี่ย เหมือนเป็นคุณคนใหม่นะคะ โอ้ยอาจารย์แบบรู้สึกเหมือนดีใจ นิดนึงนะคะว่า ถึงแม้ว่า มันความไม่ชัดเจนอาจจะยังคงอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนคุณกลับมาแล้วดูแลตัวเองรักตัวเองได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ สำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะ ที่ความสัมพันธ์นะคะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์จะขอ5ใบนะคะ ตรงนี้นะคะมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าอาจารย์ดูแบบไหน อาจารย์ก็ดูแบบทั้งตะวันตกแล้วก็ทั้งโหราศาสตร์ไทยนะคะ โอ้ย10ถ้วยมีคนวาดฝันไว้เยอะมาก แต่มันยังเป็นไปไม่ได้มันเหนื่อยเหลือเกินนะคะ 9ไม้เท้า 2ถ้วย จะเลิกก็ยัง ตัดใจลำบากนะคะ คุณฝันไว้เยอะเลยนะคะ คุณหรือคู่ของคุณเนี่ยฝันกันไว้เยอะเลยนะคะว่ามันจะเป็นความรัก มันจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบนะคะ เป็น10ถ้วยนะคะ แต่ว่าอุปสรรคที่เข้ามากับความรักของคุณเนี่ย มันเยอะเหลือเกินนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นทั้งในเรื่องของความแตกต่างนะคะ ของฐานะในครอบครัวนะคะ หรือมันมีอะไรที่เป็นรักที่แบบ มันเปิดเผยไม่ได้ มันลงเอยไม่ได้ รักต้องห้ามหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือรักต่างวัยมากๆนะคะ อาจจะดูไม่เหมาะสมกับ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ กับค่านิยมของคนในสังคม อย่างนี้หรือเปล่านะคะ นั้น ก้าวไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ ความรักของคุณเนี่ยมันฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะเหลือเกิน แต่มันยังไม่คืบหน้า มันยังไม่ไปไหนนะคะ เพราะนั้นมันเหนื่อย มันหนักนะคะ ถึงจะแบบว่า พัฒนาขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็ยังรอโอกาสนะคะ ยังต้องรอโอกาสที่มันจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วตรงเนี้ยคุณจะแยกจากเขานะคะ ก็เหมือนกับว่า แยกจากกันไม่ได้นะคะ มันมีเหมือน passion มันมีเหมือนความหลงใหลคลั่งไคล้ ยังตัดใจไม่ได้ซะทีเดียวนะคะ แต่ว่า เหมือนกับว่าคุณก็รู้ดีนะคะว่า ถึงคุณจะตัดใจไม่ได้ แต่ นะคะ ชีวิตคุณต้องไปต่อ เห็นไหมคะ เป็นอัศวินไม้เท้ามาเลย นะคะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าตรงนี้อาจจะเป็นรักสามเศร้าด้วยหรือเปล่า รอเวลารอโอกาสที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเป็นอิสระหรือเปล่า นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ มันยังเหมือนมองไม่เห็นความเป็นไปได้นะคะ มันก็เลยต้องทำให้ชีวิตเนี่ย มันต้องไปต่อก่อนนะ ฉันก็ยังแบบมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่นะ แต่ว่า ชีวิตฉันเนี่ย ฉันก็ต้องทำให้มันดีขึ้น ให้มันมีความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เพราะนั้นเหมือนคุณกลับมาแล้วก็อยากจะโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องความสำเร็จให้กับชีวิตคุณด้วยนะคะ เพราะนั้นอาจารย์เห็นด้วยนะคะที่คุณคิดอย่างนี้นะคะ เพราะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะที่ดีนะคะ ทีนี้มาดูฝั่งเขาบ้างนะคะ ฝั่งเขาเป็นยังไงนะ จะให้ความหวังนะคะ หรือว่าจะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้มากขึ้นไปกว่านี้ไหม นะ ดูฝั่งของเขา อาจารย์ขอ5ใบเหมือนกันนะคะ Emperor เป็นจักรพรรดิเลยนะคะ 4ไม้เท้า 5ดาบ Ten of Pentacles นะคะ Knight of Cups อาจารย์มองว่าคนคนนี้นะคะ เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ อาจจะหัวแข็งนะคะ หัวดื้อหัวรั้นอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยคบกับคนธาตุไฟเหมือนกันหรือเปล่า นะคะ เมษธนู นะคะ หรือมังกรพฤษภนะคะ คนที่เป็นลักษณะแบบมีอำนาจนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะ ในหน้าที่การงาน ในชีวิต ในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะคะ Ten of Pentacles หรือว่ายังไม่ได้อยากขาดจาก สามีภรรยาเก่าหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันมีความขัดแย้งอะไรกันบางอย่างนะคะ เป็น5ไม้เท้านะคะ การหย่าร้าง การแบ่งสิทธิ์ในการดูแลลูก การแบ่งสินสมรส นะคะ ตกลงกันไม่ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่าเขารักคุณไหม อาจารย์มองว่าเขาก็รักคุณนะคะ เป็นแบบ อัศวินถือถ้วยแบบหัวใจมาเต็มเลยเนาะ แต่ว่ารักอย่างเดียวเนี่ยมันก็ ทำให้เรามีความสุขไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าแบบว่าได้แต่หัวใจไม่ได้แต่ตัว ไม่ได้ตัวมาด้วยใช่ไหมคะ อาจารย์ขอเปิดไพ่ดูต่อนะคะว่าแล้วบทสรุปจะเป็นยังไง นะคะไพ่ท้องทะเลมาเลยนะคะ เห็นใจจังเลยนะคะ ปัญหาอุปสรรคเยอะเหลือเกินนะขอ5ใบนะคะ ขอ5ใบ มาดูนะคะ บทสรุปตรงนี้จะเป็นยังไง โอ้ 7ไม้เท้า endurance Creativity มี 9 เหรียญด้วยนะคะ มี เด็กถือไม้เท้านะคะ มี The World มีราชินีดาบ ไพ่ขึ้นมานะคะ เป็น7ไม้เท้า แล้วมันก็บอกว่า endurance นะคะ ไพ่บอกว่าต้องอดทน นะคะ ต้องอดทน ต้องรอคอยนะคะ เพราะนั้นมันน่าจะแบบต้องใช้เวลานะคะ เพราะนั้นชาวราศีสิงห์ก็คิดถูกแล้วนะคะ บางทีเนี่ยชีวิตของเราเนี่ย การพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จมันก็รอไม่ได้นะคะ บางทีการที่เราเอาชีวิตของเราไปผูกติดกับใครนะคะ มันจะกลายเป็นว่ามันเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวถ่วงซึ่งกันและกันเนาะ เพราะฉะนั้น เราเนี่ยก็อาจจะออกมาหาชีวิตของตัวเองก็ได้ นะคะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น gratitude ความกตัญญู อาจารย์ไม่แน่ใจนะคะว่าตรงเนี้ย การตอบแทนบุญคุณนะคะ เขาจะต้องตอบแทนบุญคุณครอบครัวของเขาหรือเปล่า หรือเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องตอบแทนบุญคุณครอบครัวของเรานะคะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคู่ครอง มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีบุญคุณกับเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็ออกมาแบบ ออกมาเป็นอิสระอะไรไม่ได้ง่ายๆนะคะ เขามีอะไรที่แบบว่า มันต้องแบบ เขาเรียกว่า ทดแทนพระคุณอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะ หรือพ่อแม่ฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาไม่เห็นด้วยก็ได้ นะคะ นั้นเป็นเรื่องของความกตัญญูรู้คุณด้วยนะคะ ที่เข้ามามีส่วนนะคะ ที่เป็นอุปสรรค ใหญ่เลยนะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะ เด็กถือดาบเกิดขึ้นนะคะ เหมือนสนับสนุนน่ะ ให้คุณแบบ ครีเอทีฟนะคะ สร้างสรรค์ตัวเองใหม่ให้เป็นคนใหม่นะคะ ออกไปหาความสดใสความร่าเริงนะคะ ออกไปหาสิ่งใหม่ๆนะคะ ถ้างานนี้มันทำให้เราต้องเจอเขาทุกวันทุกวันแล้วเราก็เหนื่อยหนักตรงนี้ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ออกไปหาชีวิตใหม่ของเราก็ได้นะคะ letting go นะคะ ออกไปหางานใหม่เจอสิ่งแวดล้อมอะไรใหม่ๆนะคะ บางทีอาจจะทำให้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเยียวยาหัวใจของเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็กลับมาค้นพบ ความสุขของตัวเองได้มากยิ่งขึ้น นะคะ เป็น The World นะคะ Regeneration อาจารย์มองว่าตรงเนี้ย ชาวราศีสิงห์ที่เข้าใจกับปัญหาความรักอุปสรรคนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย คือคุณรู้แล้วล่ะนะคะว่าปัญหาเนี่ยยังไงมันก็แก้ไม่จบอะนะคะ เพราะนั้น คุณต้องออกไปนะคะ คุณต้องออกไปแบบสร้างโลกของตัวเองก่อนนะคะ แล้วตรงเนี้ยถ้าวันหนึ่งที่เราเข้มแข็งนะคะ วันหนึ่งที่เราแบบตั้งตัวเองได้นะคะ แล้ววันหนึ่งที่เขาก็เข้มแข็ง ตั้งตัวเองได้เป็นอิสระได้นะคะ หรือคุณก็เป็นอิสระได้เนี่ย มันก็มีแนวโน้มว่ามันจะกลับมาเห็นไหมคะ regeneration ด้วยนะคะ มันก็จะกลับมาแบบว่า เหมือนหวนคืนมาใหม่ก็ได้นะคะ จากที่มี โลกของแต่ละใบที่มันจบกันไม่ได้ มันอาจจะกลับมาเป็นโลกใบเดียวกันก็ได้ นะคะ เพราะนั้นช่วงเวลาตรงนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาของความเด็ดเดี่ยวนะคะ เพราะนั้นราชินีถือดาบปรากฏขึ้นนะคะ resilience สอดคล้องกับ healing ตัวนี้นะคะ resilience ตรงนี้ก็คือการฟื้นคืนนะคะ ศักยภาพของตัวคุณ ถ้ามีชาวราศีสิงห์คนไหนนะคะที่เหมือนกับคนรักที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคุณเนี่ยเป็นฝ่ายส่งเสียเลี้ยงดูอะไรคุณนะคะแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะต้องพึ่งพาเขาตลอดนะคะเพราะนั้น ราชินีดาบนะคะ <laughs> ราชินีดาบบอกว่าให้เราเนี่ย ไปต่อค่ะไม่ต้องกลัวนะคะ รักตัวเองค้นหาโลกของตัวเอง นะคะ เป็น The World นะคะค้นหาโลกใบใหม่ของตัวเรานะคะแล้วเราจะพบว่า ชีวิตของเราเนี่ยยังไปต่อได้อีกไกลแล้วก็มีความสุขกับชีวิตในที่สุด นะคะเพราะนั้นไพ่บอกอย่างนี้นะคะ นั้นนี่คือคำแนะนำนะคะที่ เป็นของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนกันยายนนะคะก็ตรงนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแนวทางนะคะในการที่จะนำไปแก้ปัญหาชีวิตหรืออะไรต่างๆที่มันอาจจะเข้ามาเป็นอุปสรรคในช่วงนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามช่องดูดวงน้องใหม่ของอาจารย์ณรีนะคะตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่2แล้วนะคะก็ผู้ติดตามก็ประมาณ 3,000 แล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะแล้วอาจารย์ณรีก็จะทำคลิปดีๆนะคะออกมาให้กับแฟนคลับทุกท่านต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ